ก็ต้องเข้าใจคำว่าธรรมะก่อนแล้วค่อยเข้าใจคำว่าทายาทธรรมะแปลว่าความจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ตรัสรู้ธรรมะ ตรัสรู้ความจริง ความจริงที่มันมีอยู่ในโลกไม่ว่าเรื่องอะไร พระองค์รู้หมด เมื่อรู้ความจริงแล้วดีไง เลยทำให้ปฏิบัติต่อสรรพสิ่งทั้งหลายนะได้ถูกต้อง เมื่อปฏิบัติได้ถูกต้องก็เลยไม่ได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งนั้นๆ มีแต่ว่าได้รับประโยชน์ได้รับความสุขจากการใช้สิ่งนั้นๆ เพราะสิ่งต่างๆนั้นนะที่ว่าเป็นความจริงนะทุกอย่างมันมีความจริงหรือมีคุณสมบัติในตัวของมันอย่างน้อยก็สองด้าน คือด้านลบกับด้านบวก ด้านดีกับด้านร้าย ด้านมืดกับด้านสว่าง ทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นนะมีดมันก็มีประโยชน์สำหรับหั่นผักหั่นเนื้อหั่นอะไรต่อมีอะไรนั่นด้านสว่าง ด้านมืดมันละ เชือดคอคนก็ได้นะนั่นนะ ถ้าใช้ไม่เป็นตายนะ คนมีปัญญา จะเอาความเข้าใจถูก เอาความจริงที่มันมีอยู่ในสรรพสิ่งที่เราต้องไปเกี่ยวข้องนะเอาส่วนที่เป็นด้านสว่าง เอามาใช้กำจัดไอ้ส่วนที่ด้านมืดทิ้งไปซะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงของสรรพสิ่ง เมื่อรู้ความจริงของสรรพสิ่งแล้ว สิ่งต่างๆที่ต้องไปเกี่ยวข้องนะ พระองค์ก็เลือกเอามาใช้แต่ด้านบวกไม่เอาด้านลบมาใช้ ก็ทำให้พระองค์ ไม่ต้องทุกข์จนเกินเหตุอะไรไป แล้วก็เอาความจริงนี้แหละ เอามาสอนชาวโลก ให้ชาวโลกได้รู้ แล้วจะได้ประพฤติปฏิบัติตาม ใครที่ประพฤติรู้และประพฤติปฏิบัติตาม ได้ชื่อเป็นทายาทแห่งธรรม ทายาทแห่งความจริง ทายาทแห่งความดี ที่พระองค์ค้นพบ ที่มาบวชกันเนี่ย เพื่อจะเป็นธรรมทายาทถูกแล้ว หลวงพ่อตั้งใจบวชมาเป็นธรรมทายาทของพระพุทธเจ้า คือ 1. มาศึกษาความจริงที่พระองค์ตรัสเอาไว้ให้เข้าใจ 2. ศึกษาแล้วก็จะได้ปฏิบัติตาม จะได้ พ้นทุกข์ไปตามลำดับลำดับ 3. รู้แล้วก็เผยแผ่ ชักชวนให้คนอื่นปฏิบัติตามธรรมะที่พระองค์ตรัสเอาไว้ดีแล้วนี้ เขาก็จะได้หมดทุกข์หรือคลายทุกข์ตามหลวงพ่อตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย แล้วก็ 4 เมื่อมีเหตุเพศภัยที่จะทำให้คำสอนของพระองค์สูญสลายไปจากโลกนี้จารึกในแผ่นหนังแผ่นอะไรต้องมีอะไรบ้าง มันไม่ค่อยคงทนแล้วก็มันเผยแผ่ยากก็เอาที่เอามาเพิงมาพิมพ์กันก็แจกกันไป อย่างนี้ก็เป็นการปกป้องธรรม การศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เผยแผ่ธรรมการปกป้องธรรม นี้เป็นหน้าที่ของ ชาวพุทธทุกๆคนใครตั้งใจมาช่วยกันอย่างนี้อย่างเต็มกำลังแบบชีวิตจิตใจคนนั้นนะใช่ชื่อว่าเป็นธรรมทายาทไอ้ประเภทบวชวันเดียวแล้วก็สึกอย่ามาคุยกันดีกว่ามันจะทำอะไรได้ละไอ้ทั้ง4ประการที่ว่านั้นนะมันได้ศึกษาธรรมไหมมันได้ปฏิบัติธรรมไหมมันได้เผยแผ่ธรรมไหมมันได้ปกป้องคุ้มครองธรรมไหมถามตัวเองที่มันได้ทำอย่างนั้นไหมถ้ามันไม่ได้ทำอย่างนี้แล้วมันจะได้ชื่อว่าเป็นธรรมทายาทผู้สืบทอดธรรมะได้อย่างไรแต่ว่า บวชกันตลอดชีวิต ไอ้อย่างนี้ใช่เลยแต่แม้บวชตลอดชีวิตแต่บวชก็อยู่ไปวันๆก็ไม่ใช่อีกแหละถ้าบวชแล้วศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรมปกป้องคุ้มครองธรรมนั่นแหละธรรมทายาทตัวจริงก็ฝากเอาไว้